มาดูขั้นตอนการเข้ารับการผ่าตัดของโรงพยาบาลมาสเตอร์พีชนะคะ
เบาๆ
อันดับแรกก็วัดความดัน แล้วก็มาถ่ายรูปค่ะ
นะคะยิ้มเยอะนะคะยิ้มเยอะยิ้มเห็นฟันเลยค่ะยิ้มเยอะเห็นฟัน อันนี้ไม่ยิ้มนะคะเงยหน้าขึ้นอย่างเดียว
ถ่ายรูปเพื่อให้หมอประเมินนะคะ
นั่งตรงค่ะหมุนเก้าอี้มานิ่งสีให้ได้ กดหน้านิดเดียวค่ะกดหน้าลงนิดเดียว หันข้างนะคะข้าง ฝั่งนี้ค่ะสีข้างนะคะ หันข้างลุก เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็มาเจาะเลือด ตรวจดูค่าของเลือด ความแข็งตัวของเลือด
แล้วก็หันข้างค่ะ
ว่าเวลาเราทำศัลยกรรมไป บางคนเลือดไม่หยุดไหลอะไรเงี้ย ก็ต้องวัดค่า ความแข็งตัวของเลือดนะคะ
คนไข้เราต้องมาให้เจ็บเลยค่ะ
วันที่เข้ารับการผ่าตัดแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องล้างหน้าก่อนเข้าห้องผ่าตัดค่ะ ตรวจเลือดเมื่อกี้เป็นการตรวจเลือดก่อนล่วงหน้า1อาทิตย์นะคะ ดูดไขมันกรอบหน้าเขาจะใช้วิธีการ ฉีดยาให้เบลอๆไม่ถึงยานอนหลับนะคะ แล้วก็ ฉีดยาชาเข้าไปใต้ชั้นผิวหนัง ให้เรารู้สึกตัวเพราะว่าวันที่ไป ผ่าตัดอะค่ะ พอดีขับรถไปเอง หมอก็เลยไม่ให้ยาที่แรงเท่าไหร่ พอจะได้ขับรถกลับได้ โดยไม่ต้องพักฟื้นนาน ที่นี่ของใช้อะไรก็สะอาดเป็นระเบียบนะคะ ได้มาตรฐานหมดเลย เพราะทำกับที่นี่มาหลายหลายรอบแล้วค่ะ
วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 แล้ววันนี้กำลังจะผ่าตัด เวลา 9 โมงนะคะ หมอนัด 9 โมง 9 นาที ตอนนี้เวลา 8 โมง 45 ระหว่างรอเข้าห้องผ่าตัดค่ะ วันนี้มาดูดไขมันกรอบหน้ากับแก้มบนนะคะ ที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีช ใส่ชุดมาครบทุกชุดแล้วค่ะ เขามีชุดกี่แบบก็ใส่มา ครบหมดแล้ว ทั้งแบบยาวแบบสั้น ผ้าคลุม วันนี้ใส่ชุดใหม่ ไว้เดี๋ยวไปเจอกันในห้องผ่าตัดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 นะคะ เวลา 9 โมง วันนี้มาโรงพยาบาลมาสเตอร์พีช
บรรยากาศในห้องผ่าตัดนะคะ
มาดูดไขมันกรอบหน้ากับ แก้มบนนะคะ กับหมอเชียว ก็ เดี๋ยวมาดูกันหลังทำว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ บ๊ายบาย
หลังทำเสร็จใหม่ๆเลย แล้วก็อันนี้หลัง1ชั่วโมง อันนี้เตรียมตัวกลับบ้าน เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ วันแรกก็ออกไป เดินห้างเลยค่ะ อันนี้วันที่2นะคะ เริ่มยุบบวม อันนี้วันที่3 วันนี้วันตัดไหมค่ะ 7 วันแล้วนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ครบ 7 วันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการดูดไขมันกรอบหน้าค่ะ